ไม่อยากทำงานกับบิวกิ้นแล้ว
เอ้ย ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่รู้เสียใจ
มีซาวด้วย
โอ้เศร้าแบบเศร้ามาก feeling เหรอครับก็เหมือนเดิมนะครับผมทุกครั้งแบบจริงๆเหมือนเจอกันตลอดอยู่แล้วครับแบบ2 วัน3
ไม่เห็นได้เจอเลยเจอใครไปเจอใครมา <laughs>
ถามเร็วตอบเร็วภูเขาหรือทะเล
ทะเล
ทะเล
อ่า
สปาเกตตี้หรือก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
อาหารอิตาเลียนหรืออาหารญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
หูตรงเวอร์ สร้อยหรือแหวน
สร้อย
แหวน
ไม่น่าทัก เงินสดหรือคอนโด
คอน
เงินสด
หุ้นหรือหวย
หุ้น
หุ้น
งอนหรือตามง้อ
งอน
งอน
เพลงรักหรือเพลงอกหัก
เพลงรัก
เพลงรัก
พีพีหรือบิวกิน
พีพี
พีพี
ผิดข้อเดียว8 เต็ม 9
8 เต็ม 9
ได้คุยกันย้อนกลับไปถึงวันแรกที่เจอกันบ้างไหม
มีไหม
มีไหม
เคยมีบ้างไหม
มีไหม
ของเรา
เรื่องเพลงของหนูให้บิวกิ้นเพลง เสนอตัวแล้วกัน
นี่เขาคิดไม่นานด้วยนะ
เอา
ก็เพลงชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอครับ
เลือกเพลงเขาก่อน
เพราะว่าเป็น partner กัน
คนเขาบอกว่าคุณสองคนเนี้ยแบบเป็นคู่บุญกัน
บุญไหมไม่รู้แต่ว่าก็ happy ไงมีความสุขที่ได้อยู่กับเธอไง
แล้วทำไมชอบด่าฉัน เป็นอะไร
แล้วไม่ได้ด่าฉันก่อนนะ
แล้วเมื่อเช้าที่มีคนมาส่งอ่ะ
บ้านนั้นแฟนพี่แอฟไม่ใช่แฟนฉัน
<laughs>
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วเคยมีคนเอาดวงเราสองคนไปดูไหมคะว่าแบบว่าเอ้ยเราแบบว่าเกื้อกูลค้ำจุนกันอะไรยังไงจริงๆ
เหมือนแม่เขาเคยเอาดวงหนูไปดูมา
อืม
เคยพาไปดูด้วยกันอะไรเงี้ยตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วครับ
ไม่ได้ฉันได้ไปดูของฉันเธอแหละอยากไปดูด้วย
ฉันไม่ได้อยากไปดูเลยแม่เธอบอกว่าไปด้วยกันไหม
เธอนั่นแหละอยากจะมาเสนอตัวมาเอง
วันนั้นที่ไปดูดวงคุณหมอว่ายังไงบ้างคะ
ซึ่งมัน เขาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องแบบมีดวงว่าต้องอยู่ด้วยกันไปแบบอีกนานแบบเกิน10-20 ปีอะไรเงี้ย
มีอะไรแบบข้องเกี่ยวกันนะ
แล้วตอนนั้นเราเป็นนักแสดงหรือยังคะ
ยังเลยครับตอนนั้นยังเนาะยังไม่ได้เล่นเรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยเลยครับแต่10
ยังครับใช่ครับ
ปี20 ปีเปล่าไม่รู้ไงเขาจะทิ้งหนูไปก่อนหรือเปล่า
อ่ะตอบเขาหน่อยค่ะ
โอ้ไม่นะครับผมปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะครับผมอ่ะตอบอะไรเนี่ยตรงคำถามหรือเปล่า
อยากเป็นพระเอกร้อยล้านเหมือนบิวกิ้นบ้างไหมเขาเล่นอาม่านะ
หลานมาก
หลานมาก
หลานม่าหลานม่า หลานม่าสาม
เทียบไม่ได้หรอกพี่หนุ่มหนูจะไปดังเท่าเขาได้ไง
ทำไมอ่ะ โอ้ย
เขาเป็นระดับโอ้โห world mega star
เฮ้ย
อยากเป็นอย่างนี้ไหมก็ถ้ามีโอกาสที่ดีเข้ามาก็รู้สึกว่าก็อยากทำเหมือนกัน
เล่นก่อนดีกว่ารับเล่นก่อนดีกว่า
เขาไม่เล่นแล้วพี่หนังไทยอ่ะเขาเป็นระดับ
อันดับแรก
global brand ambassador ของ แบรนด์แฟชั่นระดับโลกก็ต้องแบบไปแบบฮอลลีวูดไปอะไรแล้วเบอร์เนี้ย
เขาไม่เล่นหรอกหลานมงหลานม่าเลยอะ
ใช่ หนังไทยก็ไม่เล่นหรอกเบอร์เนี้ย
ไม่แล้วเคยโดนพีพีด่าจนร้องไห้ไหม
นี่เวลา
มีแต่เขาอะด่าหนูจะร้องไห้
แหย่กันแบบนี้เนาะ
มีบ้างนะครับมีบ้าง
แหย่เล่นกันแบบนี้แบบมันมีไหมวันหนึ่งที่แบบแล้วมันรู้สึกจริงอะ
มีครับมีบ้างเขาก็ชอบด่าผมแรงๆทำร้ายจิตใจ ทิ่มแทง ทำให้ผมแบบเป็นคนเก็บกดอะพี่แอฟ แบบด่าผมทุกวันทุกวัน
มีอะไรแก้ตัวไหมคะ
ย่ำยีหัวใจ
ไม่มีพี่แอฟแต่หนูอยากได้พี่นนกุลไปส่งบ้าง
<laughs>